เผยเรนเดอร์ HMD Hyper สมาร์ทโฟนหลากสี ตัวแทน Nokia X30 เมื่อหลายปีก่อน ทาง HMD ได้เริ่มพัฒนาสมาร์ทโฟนในชื่อของตัวเองมาระยะหนึ่งแล้วนะครับล่าสุดบัญชีบน X อย่าง @smart_60 ก็ได้เผยภาพเรนเดอร์ของ HMD Hyper ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่จะมาสานต่อจาก Nokia X30 ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2022 ครับ โดย HMD Hyper มีดีไซน์ที่คล้ายกับ HMD Skyline ที่มาพร้อมกับเส้นโค้ง และมุมแหลมที่ผสมผสานกัน นอกจากนี้ยังได้เห็นสีสันเพิ่มเติมอีก 3 สี ถัดจากสีเหลืองที่เผยออกมาก่อนหน้านี้ครับ สีน้ำเงินอมเขียว สีแดงและสีเทา ทั้งนี้ตัววัสดุคาดว่าจะเป็นกรอบโลหะ และด้านหลังเป็นกระจกครับ สมาร์ทโฟน HMD Hyper จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด 6.55 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีค่า refresh rate 120 Hz ให้กล้องหน้า 50 ล้านพิกเซล และจะมีออโต้โฟกัสและบันทึกวิดีโอแบบ Full HD ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 6 Gen 1 ให้แรมมาที่8 กิก ส่วนรอมให้มาที่256 กิก รองรับ micro SD ส่วนกล้องหลังจะมีเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS เลนส์ telephoto 13 ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide ความละเอียด8ล้านพิกเซล นอกจากนี้ HMD Hyper ยังคาดว่าจะให้แบตเตอรี่มาที่ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP54 มีลำโพงสเตอริโอ มีบลูทูธ 5.2 มี Wi-Fi 5 รองรับการเชื่อมต่อ NFC